ดูทรงผ้ากัน เฮ้ย ทำไมมันเอ็นไปข้างนึง
<laughs> ระวังระวัง
ตัวนี้ส่งฟรีเนาะไม่มี
ขาวจั๊วะ
ครับผม คุย พี่วาวาจอยพี่วันลูกาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีคร
นี่เดี๋ยัวเดี๋ยวพี่เขาจะเข้ามาตอนเย็น
บ อ่ายินดีต้อนรับครับผม
sabuyorder ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยเข้ามาสอบถามสั่งซื้อหน้าร้านได้นะพี่นะ
ใช่ครับ
มาปรึกษากันได้ ขายที่ไหนขายยังไงตลาดนี้อัพราคาเท่าไหร่ พอมีความรู้คร่าวๆพี่นี่จากพ่อค้าตัวจริงเลย
พูดคุยแลกเปลี่ยนได้เลย ครับผม
ตอนนี้ที่บ้านคือทำธุรกิจค้าขาย
ครับ อ่าค้าขาย
กระเพาะปลา
อ่า <laughs> ไม่ใช่
พูดเล่นพูดเล่นขายผ้าเหมือนกันขายเสื้อผ้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่
แลกเปลี่ยนกันได้ครับ
แลกเปลี่ยนกันได้
อ่า
กางเกงขาสั้นชายหูลูกค้า
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตัวนี้สวยนะผมบอกเลย
เอวดีเลย
อ่ะนี่ถามว่าวัดความสะอาดจากตรงไหนถ้าเกิดไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าลูกค้าผมอยากให้อยากให้เห็นงานตัวสีขาว
อ่า
ขาวคือขาวจั๊วนะ
ขาวมาก
อ่ะนี่ ให้เห็นหน้าหลังเลยเห็นไหม ขาวแบบขาวโบ๊ะอะโบ๊ะบะเลยอะ ตัวนี้เป็นรายการ Yellow เอ็ม สิบสอง กางเกงขาสั้นชายสี่สิบโลของ Yellow เป็นสี่สิบโลนะลูกค้านะ ของ Yellow เป็นสี่สิบกิโล ถ้าของไม่ได้จะเป็นสี่สิบห้าไง
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้โปรเป็นราคาปกติถ้าเกิดใครเอาเดี๋ยวผมส่งฟรีให้เอาไหม
ส่งฟรีให้เลยคุ้มๆเลย
ถ้าใครเอาเดี๋ยวผมส่งฟรีให้ ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ลายทหารเท่ๆเลย
อันนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่ ลูกค้าเข้ามาถามหน้าร้านเยอะ
ใช่
มีลูกค้าประจำแบบ เปิดบิลให้พี่หน่อยมาถึงแกะแกะแบ่งให้พี่ได้เลยเดี๋ยวพี่เรียกรถเข้าไปรับบางวันก็เข้ามาเองเลย เอ็ม สิบสอง
ชี
เนี่ยลูกค้า
เอวแบบเอวกำลังดีเลยนะ
ใช่เอวกำลังดีเลย ตัวนี้ก็คลาสไซส์นะลูกค้านะ
ใช่ครับ
เอวกำลังดี งานสะอาดผ้าใหม่ลูกค้า ลูกค้าเอ้ย งานสะอาดผ้าใหม่
พูดคุยอ่า
พูดคุยได้นะลูกค้านะ
พูดคุยกันได้ครับ
พูดคุยกันได้ เนี่ยพอใกล้เทศกาลแล้วอาการก็จะประมาณนี้กัน
ใช่ครับคุยด้วยกันเบื่อแล้ว
คุยด้วยกันเบื่อแล้วอยากคุยกับลูกค้าบ้าง สงกรานต์นี้พ่อค้าไม่ขายอ่ะสมมติพ่อค้าไม่ขายเตรียมขายช่วงหลังสงกรานต์ สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกัน
อ่า
สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกันเอ่ย
มีไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย
ตะวันอ่านคอมเมนต์หน่อยจ้า
ไม่ขึ้นครับ
งานช่างเองนะ
อ๋อเนี่ยขึ้นแล้ว
อ๋อเพิ่งขึ้น พี่เอ็มสวัสดีครับผมมาแล้วนัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
F ตัวยงของเรา
อ่า
พี่เอ็มพี่เอ็มวันนี้มี กางเกงขาสั้นชายครับพี่ที่ผมกำลังเปิดอยู่ขาสั้นชายแล้วก็ตัวก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดอะไรไปนะกางเกงผ้าร่ม
กางเกงผ้าร่ม
ใช่
กางเกงผ้าร่มแฟชั่นวัยรุ่นพี่ผมเพิ่งเปิดไปเลย
ครับ แล้วรีวิวยังว่างด้วย
ใช่รีวิวยังว่างอันนี้รีวิวก็ ยังยังไม่ได้ปล่อย <laughs> ยังไม่ได้ปล่อยรีวิวนี่
ใช่ครับรอเลยรอเลย
แล้วมีตัวอะไรบ้างนะ
แจ็คเก็ตหญิง
เอ่อแจ็คเก็ตหญิง
กางเกงยีนหญิงขายาว
แจ็คเก็ตหญิงแล้วก็กางเกงยีนหญิงขายาวมีสเวตเตอร์ crop ด้วย
ใช่
รอชมเลย
ใช่รอรอดูได้เลยพี่ เนี่ยทุกครั้งที่มีการ
กิ๊บ
save สินค้าหน้าไลฟ์ผมบอกเลยว่าผมจะเห็นแชทพี่เอ็มบ่อยมาก
ใช่ครับขวัญใจสบายออเดอร์เลย
ขวัญใจสบายออเดอร์เลย
<laughs> ผมมาทุกไลฟ์
กดเข้าไปในแชทที่ไรเห็นแต่เห็นแต่รายละเอียดสรุปยอดเยอะไปหมด นัก F ตัวยง
วันโลนี่ต้องเจอ
ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณมากๆขายดิบขายดีเด้อพี่เด้อ
เฮงรวยๆครับ
เอ็ม สิบสอง เอ็ม สิบสอง เนี่ยมีลูกค้าบางเจ้าถามมาว่า ตัวเนี้ยสู้แพนด้าได้ไหม ผมบอกเลยว่าไปได้นะพี่นะ ไปได้
ควบคู่ไปได้เลย
ของแพนด้าเท่าไหร่พี่ฟ้า
หืม
เอ็ม สิบสอง ของแพนด้าเท่าไหร่ครับ
เอ่อสี่พันแปด
สี่พันแปดร้อย ราคาต่างกันเท่าไหร่สามร้อย
ใช่
เรื่องของเออแพนด้าส่วนมากแพนด้าเขาจะได้เรื่อง ไซส์ที่จะค่อนข้างใหญ่กว่านิดนึงแต่ว่าต่างกันไม่มาก
ใช่ ใช่ครับ
แต่สเปคงานคือคล้ายกันเลย
คล้ายๆกันเลยเสื้อผ้า
ไม่ว่าจะเป็นสีสันเนื้อผ้า
อ่าความสะอาด
สีสันเนื้อผ้าความสะอาดคือสเปคงานคล้ายกันเลยลูกค้า
ควบคู่ไปได้เลย หรือแบบอยากลองแบบทั้งคู่เลยก็ได้นะ
ใช่
ใช่
ช่วงเนี่ยช่วงของเข้าใหม่ๆมีลูกค้าผมที่เล่นงานแนวนี้อยู่แล้วเขาก็จะแบบ เนี่ยพี่ขอแพนด้าสองลูก
อ่า
yellow สักลูกหนึ่ง
ลองลอง
บางทีเราก็คัดแบบพวกงานหัวหัวแปะแปะแปะหน้าร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ดึงดึงลูกค้าหน่อยแบบลูกค้าเดินผ่านหน้าร้านก็แบบเฮ้ยมีหันหันมองอะไรอย่างงี้
อ่า
มีหันมองหน่อย
ลองเปิดใจลองได้ครับแนะนำเลย
ใครขายงานแนวนี้อยู่พี่กางเกงขาสั้นผมบอกเลย ต้องโดน ลองเล่นดู
ใช่ครับ
ต้องลองเล่นดูพี่งานนี้ อยากได้เสื้อเชิ้ตทำงานญี่ปุ่นพี่ฟ้าดูให้หน่อย
เชิญทำงาน
ผมดูให้แป๊บหนึ่งจากพี่เอ็ม นี่ เอวอย่างยืด
เชิญทำงานญี่ ปุ่น
เตรียมตัวเปียกกันหรือยัง เตรียมตัวเปียกกันหรือยังเอ่ย
ของ เอฟ เจ เหรอหรือว่าของโค้ดโค้ดของอะไรของเกาหลีปะโค้ดของญี่ปุ่น
โค้ด เอฟ เจ เค ดับเบิลยู อี ดูให้หน่อยฮะเหลือตัวไหนมั้ง เสื้อเชิ้ตทำงานญี่ปุ่น
เชิ้ตทำงาน เค ดับเบิลยู อี ไม่ขึ้น
น่าจะหมดหรือเปล่า
เออแต่ว่าสองสองรหัสนั้นหมด
หมดใช่ไหมจ๊ะพี่ฟ้า เหมือนตอนนี้ของจะหมดจ้ะพี่เอ็ม
สองตัว
ของหมดพี่เดี๋ยวไงรอติดตามของเข้าใหม่
รอติดตามได้เลยครับพี่เอ็ม
เออนั่นแหละของ
รอดูรอดูล็อตใหม่เดี๋ยวผมมีเดี๋ยวมีอัปเดตให้
รอติดตามได้เลยครับ
เดี๋ยวมีอัปเดตให้ ก่อนวันเปิดจองสินค้านะพี่นะ สามถึงสี่ วันเดี๋ยวมีอัปเดตให้แน่นอน ถ้าสังเกตนะก็จะมีแบบ
ตะวันพูดในไลน์ให้หน่อยว่าวันนี้ห้องเต้นิ่มส่งรอบสุดท้ายตัดยอดเที่ยง ใครจะสั่งอะไรทักแชทได้เลย
วันนี้ วันนี้นะลูกค้านะผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยลืมแล้วก็เตรียมไว้ไม่ได้พูดมัวแต่คุยกับลูกค้าเพลินไปหน่อย
เก้านาที
ห้องเต้นิ่ม
ตัดรอบสุดท้าย
ใช่ห้องเต้กับอุ้ย ขนส่งนะลูกค้านะขนส่งทุกขนส่งเลย ห้อง
เต้เต้นิ่ม
อ่าใช่
ส่ง
ขนส่งเต้เต้กับนิ่มลูกค้า ตัดยอดวันนี้ตอนเที่ยงขนส่งรอบสุดท้ายวันนี้หมดเลยนะ
ใช่ครับ
ใครจะสั่งอะไรทักแชทได้เลย
ใครอยากได้งานไหนทักแชทได้เลย เอฟ เจ เข้ามาวันไหนคะพี่วิภาดา เอฟ เจ ยังไม่มีกำหนดแน่ชัดเลยพี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูหลังสงกรานต์
รอได้เลยครับ
รอดูหลังสงกรานต์นะพี่นะเดี๋ยวมีผมมีอัปเดตให้ถ้าเกิดของจะเข้า ทุกป้ายเลย ถ้าลูกค้าที่แบบตามไลฟ์สดบ่อยๆก็จะรู้ว่า ทุกครั้งที่มีตู้มาลงผมจะให้
แค่ห้องเต้กับนิ่มไม่มีบีฟนะ
โอเคครับ แค่เต้เต้กับนิ่มที่ตัดใช่ไหมวันนี้รอบสุดท้าย ก็จะมีแอดมินแบบคอยไปไลฟ์สดตอน สินค้าลงจากตู้อะไรอย่างนี้เออใช่ไหมั
อาดิดาสคร บ
ในลูกค้าที่ตามไลฟ์ก็จะเห็นแบบพาไปดูโฟล์คลิฟต์คีบของลงจากตู้อะไรอย่างนี้จะมีอัปเดตให้ รายการสินค้าก็ รอดูแต่ละล็อตอีกทีหนึ่งว่าจะมีตัวไหนเข้ามาบ้าง ดอกแดกดอกแดก
แต่ถ้าใครอยู่แบบใกล้ๆบริเวณนี้ก็สามารถมารับหน้าร้านได้
ใช่
อ่า
เข้ามาเข้ามาได้ลูกค้าเอาจริง
ใช่ครับ อ่าเนี่ยเนี่ยแบรนด์ดู Adidas คร
ลูกค้าบางเจ้าเข้าใจนะว่าแบับแบบเกรงใจเราใช่ไหม
บ อ่า
เข้ามาเข้ามาสอบถามได้หรือเปล่าแบบไม่ซื้อจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรนะพี่นะเข้ามาพูดคุยกันได้เลย
ไม่เป็นไรครับยินดีต้อนรับเลย
ใช่ เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันัได้พูดคุยกันได้
Adidas คร บ โอ้โหเนี่ย
นี่
โชว์เพลินลืมแงะดูแบรนด์เลย เอช แอนด์ เอ็ม ครับ
โชว์เพลินนะลืมแงะดูแบรนด์เลยเฮ้ย เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมาก
สวยครับ ใจเย็นๆนะ
เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้สวยมากลูกค้าเฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่ เอช แอนด์เอ็ม
สวยจริง ตัวนี้
แล้วเอาเก้าอี้อีกตัวหนึ่งมาไว้ให้แล้วไม่นั่งวะ
เอชแอนด์เอ็มครับ สวยจริงสวยจริง
เกิดอะไรขึ้น ตกเก้าอี้ลูกค้าตกเก้าอี้ ขออภัยขออภัยขอขออภัยในความเสียงดังเมื่อกี้ คงเพลงนิดนึง
ดีนะไม่เป็นอะไรอ่ะ
ดีไม่อยู่หน้าไลฟ์เมื่อกี้
โอ๊ย
แม่ เผลอไม่ได้เลยใครแกล้งก็ไม่รู้เมื่อกี้ เนี่ยเห็นไหมโชว์เพลิน โชว์เพลินเรื่องเก้าอี้เลยไม่ใช่โชว์เพลินลืมปล่อยลา ซี เอฟ เลย
รหัส ซี เอฟ ปอปาศูนย์ห้านะคะ
รา ซี เอฟ กระสอบนี้พี่ปอปาศูนย์ห้า ปอปาศูนย์ห้า
ต่อมาศูนย์ห้าครับ
ใช่เดี๋ยวตัวนี้ผมส่งให้ฟรีด้วยนะ
ถึงเข้ามาได้เลย
ตำหนิประมาณไหนนี่พี่ผมพาดู ตัวที่เป็นเอวยืดนะพี่นะตัวที่เป็นเอวยืดตำหนิก็จะประมาณ นี่
ยางเชือก
เชือกหลุดบ้าง เชือกหลุดเชือกขาด ยางยังไม่เห็นยางตาย ยังไม่เห็นยางตาย แล้วก็พวกงานเออเอวตะขอกระดุมอะไรงี้เยอะ
ได้ครับ
เมื่อเมื่อกี้คือลงไปกับพื้นบ้านหรือว่าทรงตัวทัน
ส่งตัว
โอเคเก่งเก่งถือว่าเก่งกับน้ำหนักร้อยห้าโลนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ปอปาศูนย์ห้าพี่ใครอยากรับ
ได้ครับ
ใครอยากรับรีวิวเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีด้วย
ส่งฟรีด้วยคุ้มๆเลย
ร้องไห้เฉย ประมาณนี้